ลาวใช่ไหม
ใช่ โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็พยายามจะทำเสียงสองตั้งแต่ต้นจนจบให้ได้เลยนะ ก็หลายคลิปแล้วที่เราไม่ได้อัดเพราะว่า นอกจากไม่มีเวลาอัดแล้วก็ไปยุ่งอยู่กับตัวทั้งโอลิมปิกแล้วก็วอลเลย์บอลแล้วก็ตอนนี้ฟุตบอลก็เปิดทำการแล้ว ก็ยังเป็นเรื่องของจังหวะเวลาด้วยครับ คือตอนนี้ผมก็จะเลือกที่จะ บันทึกคลิปที่แบบน่าสนใจจริงๆอะครับมีขี้หูเยอะมีอะไรเงี้ย แท็กติกตัวนี้ผมก็จะใช้ อ่านี่ขี้หูขี้หู ก็ ตัวเฮตินี่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับเที่ยวนี้จากครั้งที่แล้ว แต่ว่าตัวเฮียคันมากก็เลยต้องมาก่อน โอ้ อะไรเนี่ย ดูเหมือนข้างนี้จะใช้ซ่อมได้นะ ถ้าไม่ไม่ไม่ผิดจากที่ผมคิดนะแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับแต่ไม่น่ามีปัญหา อ่ะลองใช้ หมุนออกมาครับทีเดียวจบ ทีเดียวจบสยบทุกอย่าง โอ้ถึงแก้วหูครับโอเค ดึงได้ไหมดึงได้ไหม ดึงได้แล้ว ไม่เจ็บครับผมเนี่ยไม่เจ็บครับแต่คนโดนดึงต้องถามดูเลย โอ้โหแบบ ได้เลยนะเนี่ยได้ได้ได้เฮียดู แน่นดีเลยใช่ไหม เราจะใส่น้ำยาไปนิดเดียวนะครับไม่ได้ใส่เยอะอะไร และเฮียก็ไม่ได้ชอบปั่นอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะอักเสบ <laughs> ช่วงนี้พอเราเริ่มมีอายุเยอะขึ้นเราก็จะระบมง่ายขึ้นครับ นึกถึงตอนหนุ่มๆเลย <laughs> เสียงอะไรอะเสียงตุ๊กแกอะ ก็ตอนนี้ฝนเชียงรายตกหนักมากเลยแล้วผมเพิ่งรู้ว่าหลังคาบ้านผมรั่วว่าร้านตัดผมอะ เพราะว่ามันมีรอยเชื้อราขึ้นที่ฝ้าเพดานอะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปตรวจดูว่ามันเกิดจากอะไรไม่รู้ว่าเกิดจาก จากแมว แมวที่ขึ้นไป กัดกันข้างบนแต่มันก็ไม่น่าจะมีน้ำหนักเยอะขนาดนั้น แต่น่าจะเป็นคนที่ไปทำหลังคาตอนที่น้ำท่วมบ้านด้านข้างอะครับแล้วขึ้นมาแล้วก็มายืนทับหลังคาบ้านผมอะ แล้วผลปรากฏพอทับเสร็จแกก็ เอ่อผมจะพูดไงดีวะ คือพอเหยียบไปในช่วงรอยตะปูแล้วเนี้ยระหว่างตัวเมทัลชีตกับไอ้โครงของเหล็กเนี่ย แล้วก็ไม่ยอมเอากาวอุดเอากาวปะครับโหแบบโคตรเซ็งอะ เซ็งมากเลยอะ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปแก้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอ๊ะไปซื้อสีที่ปะพวกนี้โดยเฉพาะนี่ แบบหลอดเล็กๆจะมีขายไหมถ้าซื้อกระป๋องใหญ่นี่ทากันยังไงก็ไม่รู้ คือถ้าฝนไม่ตกหนักก็จะไม่เห็นนะครับ แต่รั่วรั่วแน่แม้ว่าฝนตก ตกน้อยตกเยอะเนี่ยรั่วรั่วแน่ แต่ที่เห็นชัดก็เพราะว่ามันตกเจ็ดวันเจ็ดคืนกันอย่างเงี้ยแหละครับมันก็เลยเห็นชัดมาก แต่ทำไงได้ ฮ่าก็ได้แต่บ่นกันไป ทำอะไรก็ไม่ได้ บ่นไปก็เพื่อนบ้านย้ายบ้านหนีก็ไม่ได้ทะเลาะกับเรื่องบ้านก็ไม่ใช่ดี ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขของเรา เดี๋ยวผมจะทำปลายสำลีเล็กๆแล้วผมจะเอาไปปั่นข้างในนิดนึงปั่นให้มันรู้ว่าข้างในมันโล่งแล้วแต่จริงๆเนี่ย ตัวเฮียตีก็รู้อยู่แล้วว่ามันโล่งโล่งละ เพราะมันไม่น่าจะมีอะไรละอ่ะทำยาวๆเนี่ยนะครับแล้วไปปั่น ผมจะปั่นเบาๆอ่าตอนนี้ถึงละ เบาๆตอนนี้ก็เอาใจคนที่ชอบปั่นสำลีนะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยคือจบไปแบบที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนั่นก็เลย น่าจะรู้กันในหมู่ครับว่าไฟแบตเตอรี่มันหมดแล้วครับ จังหวะนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมกำลังบอกเลยครับว่าใครจะโดเนทหรือช่วยสนับสนุนค่าน้ำร้อนน้ำชา ที่ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ ขอบคุณมากนะครับเอ่อ เขาบอกไม่ให้เอ่ยนาม ก็ขอบคุณมากที่โดเนทมาหนึ่งร้อยบาท เดือนนี้ได้หนึ่งร้อยบาทแล้วดีใจครับ ห้าบาทสิบบาทก็โอนมาได้เลยนะครับยี่สิบสามสิบได้หมดเลยครับผมไม่เกลียงผมไม่เกี่ยง จริงๆไม่ใช่ค่ากาแฟหรอกครับผมมาชอบตอนนี้ผมมาหันมาดื่มชากับอีตัวโกโก้แทน เพราะว่ากาแฟพอกินเยอะๆกลางคืนเนี่ยชอบเป็นตะคริวครับ พอเปิดแอร์นอนแล้วเป็นตะคริวก็เลยเกิดจากว่ากาแฟเนี่ยมันทำให้ขับปัสสาวะและปัสสาวะมันมีสังกะสีมีธาตุเหล็กแล้วรู้ออกมาแคลเซียมมันออกมาเยอะเลยทำให้เป็นตะคริวแล้วกลายเป็นว่าต้องมานั่งกินอีกล้วยหอมเยอะๆผลปรากฏน้ำหนักขึ้นก็เลยไม่เอาดีกว่า เลิกกินกาแฟ เพราะว่าถ้าน้ำหนักขึ้นเยอะๆเนี่ยผมจะมาเจ็บหัวเข่ากับข้อเท้ามากไปเดี๋ยวผมจะไปข้างนู้นละ ข้างนี้สะอาดละไปไปไปข้างนู้นกัน โยเรามาข้างขวากัน ข้างขวานี่เดี๋ยวเขาขอดึงอันนี้ก่อน ดึงมีสองอันเนาะ เมื่อกี้ก็ฝนตกนะ ก่อนหน้านี้ฝนตกมอแม่มอแม่แล้วก็แดดออกแล้วก็ฝนตก ก็ เมื่อคืนนี้ก็ตกเกือบทั้งคืนเลยนะ ตอนนี้ก็ตกลงมานิดหน่อย มาเราจะเริ่มกัน แต่หูข้างนี้เนี่ยเฮียตีเขาแคะออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แคะด้วยเล็บหรือว่าอะไรเครื่องมือเขาอะครับ ก็จะมีอาการขาดตอนนิดหน่อย แค่นิดหน่อยไม่เป็นไร ข้างนอกนี่ขี้หูแฉะไม่มีแล้ว เอาที่ขาดตอนตรงนี้ตรงนี้เริ่มเลย อ๋อ นี่อะไรอะรอยระบมเหรอไม่ใช่ อักเสบไหมเนี่ยไม่เจ็บนะไม่เจ็บเลยต่อไม่เจ็บเลยต่อ ไม่เจ็บก็ลุยต่อ โอเค เย ก็ใช่ อืม แต่ไม่รู้จะเป็นแผ่นเหมือนข้างนู้นไหมที่เหนียวปุ๊บแล้วสามารถ ใช้ซ่อมได้เลย ถ้าใช้ซ่อมทีเดียวนี่แล้วหมุนได้ ออกมาหมดก็จะ เจ๋งมากเลยอะครับ
แข็งมาก
ก็นิดนึงเฮียนิดเดียวนิดเดียว ขอให้มันเป็นแผ่นเดียวกันก็ เราก็จะ ค่อยๆทำมัน ตอนนี้ก็ลุ้นว่ามันเป็นแผ่นเดียวกันไหม ถ้าเป็นแผ่นเดียวกันได้นี่สบายเลย ก็มีโอกาสที่จะเป็นแผ่นเดียวกันเราจะเอาซ่อมเสียบแล้วหมุนเลยนะครับ ซ่อมเสียบได้ครั้งเดียว หมุนไม่ได้ มันไม่เกาะ มันไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ครบวงอ่ะ มันน้อยน้อยเกินไป แต่เราจะจับมัน <coughs> เอ้า หลุดออกมาขาดตอนครับ ขาดตอนอ่ะ เอ้านี่ก็ขาดตอนอีก อ้าวใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวก่อนนะมันก็ใหญ่สมควรนะตรงเนี้ย โอ้ยเห็นไหม โอ้โหอีแม่ฉัน <laughs> เหนียวแน่นดีครับแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวกันนะเสียดายอะ ถ้ามันเป็นแผ่นเดียวกับแผ่นในแน่นนั้นเราก็จะหมุนได้เลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่เอาออกได้อยู่ เย่นี่ไงนี่ครับเป็นแผ่นอย่างเงี้ย นี่ไง เหนียวแน่นเหนียวแน่นเหนียวแน่น <laughs> มันอัดครับมันอัด ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันถามว่าเกิดจากอะไรอ่ะ ก็ขี้หูเกิดจากไขมันส่วนมันอัดกันแน่นเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมนะครับ ถึงบางคนเนี่ยผมเอ๊ะบางคนเนี่ยเขาก็เอาคัตเติ้ลบัดไปปั่นบางคนก็ไม่ได้ปั่นนะครับแต่มันก็แน่นได้ เขาถามฉันไม่ได้ปั่นเลยแล้วทำไมมันก็แน่นอันนี้เราก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่ามันอยู่ๆมันก็ควบแน่นเองได้มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติอะครับ ธรรมชาติของมันผมเองก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะดึงข้างในออกได้ไหม ถ้านี้ออกมันน่าจะโล่งข้างใน ใช่ครับ มันไม่ออกครับเพราะมันขาดตอน ข้างในก็ยังจะมีอีกสองติ่นนี่เนี่ยแยกเป็นสองติ่นหรือติ่นเดียว โอเค ฮ่าตอนนี้ก็เรื่องใหญ่ซะแล้ว เอาไงดี เดี๋ยวขอมุมใหม่นะขอมุมวางกล้องวางแสงใหม่ โอเค ก็เห็นนะเห็นขี้หู แต่เห็นขี้หูแต่ไม่มีมุมแซะ เจอมุมที่จะแซะละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่มากไหมอะครับ หรือว่าแน่นหรือเปล่า อ๋อแน่นและแน่นนิดนึง ใหญ่ไหมยังไม่เห็นครบเลย อันนี้เป็นคนละชุดกับที่ดันออกมาทีแรกนะครับ แต่น่าจะเหนียวพอ ตอนนี้ต้องเสี่ยงแล้วครับเราจะเสี่ยงเข้าไปเอาซ่อมหมุนอีกรอบหนึ่ง และซ่อมที่หมุนเนี่ยเราจะดึงได้ครึ่งเดียวนะครับ แล้วครึ่งเดียวนี้เราต้อง ต้องระวังดีๆไม่ให้โดนแก้วหูครับเพราะว่า ใกล้แก้วหูมาก แล้วก็ ใช่ ตอนนี้ตรึงแล้วครับ ปั่นออกมาด้านนอกดึงจากด้านใน ได้แล้วถึงด้านในแล้วถึงขอบแก้วหูแล้ว โอ้เจ็บนิดนึงนะเฮียเอาละฉันลุยละเจ็บก็ต้องลุยแล้วครับ เฮียละ เฮียรู้ใช่ไหมมันหลุดแล้วก็ขาดตอนหมดเลย ฮ่า แต่เนี้ยครับ ผมก็จะไปดึงไอ้ที่มันหลุดนะครับ คือมันหลุดจากวงหมุนด้วยแล้วก็น่าจะหลุดจากขั้วด้านในด้วย ตอนนี้หน้าที่เราก็คือดึงมันออกเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราดึงมันออกมาไม่ใช่ใหญ่เฮีย ตอนนี้ก็สบายรูแล้วสิท่า
ติดแก้วหูด้วยไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เออตอนนี้มันมีผงเล็กๆอยู่อันนึงเดี๋ยวก่อนผมจะเอาไงดีผงเล็กนี่ เดี๋ยวลองคีบดูคีบได้ไหม ถ้าคีบไม่ได้ผมจะเอาสำลีดู <laughs> โชคดีครับคีบได้อยู่อันนี้เดียวครับ นี่ไง
อืม
<laughs> โอ้โห เฮ้ย เหมือนเห็นสีชมพูนิดๆไหม
อืม
อะไรรู้ไหม
อะไร
เลือดอะดิ
เสพอะไร
<laughs> ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงมันมันอาจจะเป็นเนื้อเยื่อก็ได้มันมันไม่ใช่ว่าออกมาอย่างเดียว
มันคันไวนะเนี่ยแค่ไปไม่ถึงสิบวันก็คันเลยข้างเนี้ย
ตรงจุด เออ
อืมแปลก
เชื้อราก็ไม่ได้เกิดนะเอ๊ะหรือว่าใช่ข้างในวะเดี๋ยวดูก่อน
น่าจะใช่นะผมว่านะ
เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆน่า
น่าจะเป็นเชื้อรานะ
ท่านผู้ชมครับเห็นไหม ใช่ใช่เป็นจุดดำๆในตรงขอบแก้วหูเชื้อรา
อืม อืม ทำไงวะเนี่ย
นอนให้พอสิแล้วไม่ต้องเครียด <laughs> ได้ไหมอ่ะ
อืมยาก
ก็ช่วงนี้เฮียเขา มีลูกหนี้ที่เป็นเศรษฐีอยู่ ลูกหนี้นะครับลูกหนี้เฮียเป็นเศรษฐีนะครับเพราะว่า ลูกหนี้เฮียเขาทำงานใหญ่แล้วก็เงินที่แบบ พูดแล้วเหมือนขี้โม้นะเงินจากต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอมเงินชาวบ้านเขาไว้เนี่ย ไม่ใช่เป็นพันล้านนะครับเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแสนแสนล้านเลยครับ บางคนกว่าจะได้ห้าปีสิบปีสองปีสามปี เจ้านายของเฮียเขาเนี่ยโดนไปปีที่สองแล้วครับตอนนี้เข้าสู่ปีที่สามแล้วเงินแค่สามพันล้านครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหแบบเรื่องทุเรศมากเลยและที่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะพูดก่อนที่จะเข้ามาเป็นนายกอ่ะเรื่องธนาคารประเทศไทยไม่มีอ่าวินัยในการใช้เงินนะ คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะพูดเรื่องจริงนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีคนเชื่อแล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามก็เลยไปจ้างให้พวกนักข่าวดังๆใหญ่ๆเนี่ยออกมาโจมตีคุณอุ๊งอิ๊งว่าเด็กเมื่อวานซืนมั่งอะไรมั่งไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งแต่เรื่องจริงๆเนี่ยนะครับ ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยแม่งไม่ได้เรื่องครับ เอาเงินเขาไปใช้อ่ะ แล้วก็ไม่ยอมเอาเงินเขาคืนอ่ะแล้วก็ คือพูดง่ายๆอ่ะ รัฐเราอะถังแตกแล้วเราก็เอาเงินที่เขาโอนเข้ามาจะลงทุนเนี่ยเอามาทำ แล้วตอนเนี้ยเงินทุนในช่วงสิบปีมาเนี่ยที่เขามาที่เขาจะคิดจะมาลงทุนในประเทศไทยเขาก็เลยต้องเปลี่ยนที่กันนะครับ แต่เราอะแต่ด้วยประเทศเราเนี่ยนะถึงจะไม่มีอุตสาหกรรมไม่มีการลงทุนอะไรเนี่ย ด้วยด้วยตัวประเทศของเราเองเนี่ยนะมันไม่ล่มจมล่มสลายหรอกคือต่อให้เศรษฐกิจโลกทิพหายยังไงก็แล้วแต่แต่คนไทยไม่อดตายครับ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะเมื่อไม่มีอุตสาหกรรมหรือไม่มีงานในเมืองใหญ่ทำคนไทยกลับบ้าน แล้วที่บ้านนอกเราไม่ว่าจะภาคไหนอะครับ ขุดดินลงน้ำเข้าป่า มีอาหารให้กินครับเราอยู่แบบนั้นกันได้นึกออกไหม คือ เราแบบอยู่แบบ มีกินมีใช้ได้แบบ คือทุกวันนี้ที่คนบ้านนอกเข้าไปลำบากอยู่ในเมืองก็เพราะอยากมีรถมีบ้านมีตู้เย็นมีนู่นมีนี่แล้วก็มีความทันสมัยแล้วก็เบื่อ เบื่อไอ้วิถีชีวิตบ้านนอกเนี่ยอยากไปลำบากอยู่ในกรุงมั่งอะไรประมาณนี้แหละนึกออกไหมครับ แล้วก็ก็จะมีความสุขความทุกข์แบบคนจนเนี่ยนึกออกไหมคนจนก็สุขแบบคนจนคนรวยก็สุขแบบคนรวย ทั้งทุกข์และสุขเนี่ยครับทั้งคนจนคนรวยเชื่อไหมครับเท่ากัน คนรวยก็ทุกข์ที่ว่าทำไมไม่ได้เงินมากกว่านี้คนจนก็ทุกข์เพราะว่าทำไมไม่มีเงินมากกว่านี้เหมือนกันครับ ทุกข์เรื่องเงินทุกข์แบบเดียวกันนะครับ เวลามีความสุขจากเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆก็แบบเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะเก่งมากก็รวยมากเก่งน้อยก็รวยน้อยแต่จำไว้เลยนะครับไม่ว่าคนเก่งหรือไม่เก่งสิ่งหนึ่งเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นคนโง่ทันทีก็คือ เมื่อคุณหาความสุขไม่ได้ คุณจนและคุณยังเสือกหาความสุขไม่ได้นี่คือคุณจนซ้ำซ้อนแล้วนะครับโง่ซ้ำซ้อน ส่วนคุณเก่งแล้วรวยแล้วก็ยังเสือกหาความสุขไม่ได้นี่ ผมเรียกว่าโง่ดักดานนะครับ <laughs> คือคุณไม่มีข้ออ้างเลยอ่ะคุณตังก็มีแล้วแต่คุณหาความสุขไม่ได้นี่คุณควายแท้ๆเลยนะ คุณเก่งเรื่องทำมาหากินเก่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องหน้าที่การงานแต่คุณไม่ได้เก่งในการใช้ชีวิตคุณกลับเป็นคนโง่ในการหาความสุขเนี่ยผมผมดูแลน่าสงสารหลายคน แต่ผมเห็นนี่แล้วเกิดบางคนเนี่ยเขามาฟังผมพูดเขาอาจจะแบบอีนี่อยากตบปากจังเลยปะปะปะไม่อยากโม้ละก็คลิปนี้เราจะจบกันเท่านี้นะธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสองศูนย์สี่ห้าสี่ ก็หวังว่าคลิปนี้คนที่ชอบเสียงสองอาจจะมีความสุขกับมันนะถึงแม้บางจังหวะก็จะหลุดไปเสียงต่างๆบ้าง บ๊ายบายขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับบาย